อ่ะสบายดีก่อนนะ
ซื้อนางโศกดีได้พี่น้องนะ มาบ่จอยน้องโศกดี
ออกพร้อมกัน ออกพร้อมกัน
พี่น้องมักทั่วปีเนาะ น้องลุงพ่อเพิ่นปลูกห้องบ่จอย ใกล้สิได้เก็บแล้วเด้นี่นะ มาเด้อพี่น้องว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยสิขาสู่เป็ดกิน สิค่ะสิต้มให้ไก่กิน เด้แมงมันนะ ให้แม่อิงจับใส่กระตุกลงเนี่ย จับไว้เถอะเด้อ พี่น้องเนี่ยเด้ แมงมันแมงมันได้แล้วมามาเลยจ้ะเร็วๆ โอ้ได้ได้นะ โอกาสจับเลย อาโซ่ให้ เอฟ ซี บ้างนะ อาโซ่ให้พวงเบิ่งพวงโซ่ดูจับโซ่พวง บวยจับโซ่พวง
ขอโทษได้
เด้อตบมือตบมือ
โซ่เยอะ
ตบมือเย้
สบายดี สบายดีพี่น้องทักทาย เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะหลายๆประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ดิมกะ ฮักกะทักทายยาวประมาณสิบโมงเช้าแล้วพี่น้องตอนนี้ดิมฮักกะมาแต่เข้าไปในเมืองเนาะเข้าไปสวรรค์นเขตเพราะว่ามี เอฟ ซี ที่ติดตามดิมจากช่อง YouTube นี่เนาะพี่น้องเพิ่นทักมาเนาะ แล้วก็ทักมาในเฟซเนาะเพิ่นก็ว่าติดตามผลงานดิมอยู่เนาะ แล้วก็เพิ่นก็เลยอันอยากช่วยเหลือเนาะเพิ่นทักมาอยากช่วยเหลือเพิ่นก็เลยฝากเงินมาเนาะ ฝากเงินมาให้ดีมดีมก็เข้าไปเอาแล้วเนาะก่อนอื่นก็ ขอมุกขอบใจลุงลุงเตี่ยวจากรัฐอันฟลอริดาเนาะ ยู เอส เอ จากอเมริกาเนาะขอมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่ว่า ฝากเงินมาช่วยลูกช่วยหลาน <laughs> แล้วก็ที่ว่าฝากเงินมาให้ดีมเลยนะเพิ่นว่าอยากช่วยเหลือนะคะก็ไว้อัน แบบว่าไว้ใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ไว้ใช้จ่ายในการทำคลิปเนาะพี่น้องซึ่งว่าจำนวนเงินกะสองร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะยืมเขาไปไปเอามาเหียบหอยแล้วซึ่งว่า <coughs> สองร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะยืมเอามาแหละอยู่หันแลกเปลี่ยนเงินตานะเด้อร้อยหนึ่งนะได้เก้าแสนแปดสิบเจ็ดพันพี่น้องเกือบฮอดล้านเนาะอีก อีกประมาณ สิบกว่าพันพี่น้อง เก้าแสนแปดสิบเจ็ดพันเนาะเกือบฮอดล้านหนึ่ง สองร้อยห้าสิบดอลลาร์กะเท่าอยู่สองล้านสี่แสน หกสิบเจ็ดพันเนาะพี่น้องที่ว่าจำนวนเงินนะเป็นเงินกีบเนาะดีมไปเอามาเหียบหอยแล้ว สองล้านกับสี่แสนหกสิบเจ็ดพันเนาะ เงินจำนวนนี้เนาะเพิ่นผากมาว่าเออเพิ่นว่าอันไว้ให้ดีมนี่แหละแล้วแต่เนาะว่าดีมสิใส่ใจในใดนะดีมก็สิเก็บไว้เนาะ ไว้ใส่ใจในครอบครัวให้พ่อแม่แน่แล้วก็ สิส่วนหนึ่งก็สิเอาไปซื้อเรือเออไปช่วยเรือพี่น้องที่ว่าเพื่อนเขาเจ้าถือไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแบบเฮาดีมกับบ่มีหลายดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาแบบเห็นคนอื่นเวลาอันนี้นะเฮาก็อยากช่วยเหลือเนาะแบ่งปันน้ำใจนะ ดรีมก็ยอมรับว่าตัวดรีมก็บ่มีหลายก็พอได้ใช้ได้จ่ายคือตะกี้นั่นน่ะดีแบบเฮาคิดเห็นตอนเฮาที่เฮาบ่มีนะพี่น้องแบบมีคนช่วยเหลือบ่ว่าสิเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆหรือว่าอีหยังเนาะถ้าแม่นคนอื่นให้เฮานะแบบเฮารู้สึกดีใจเนาะรู้สึกดีใจนะดรีมเข้าใจความรู้สึกนั้นคือแบบตอนเฮายังน้อยนะเฮาเข้าโรงเรียนแบบมีคนอันผู้ผู้ใหญ่ใจดีมาแจกปึ้มแจกบิ๊กบ่ว่าสิเป็นบิ๊กการหนึ่งหรือว่าปึ้มหัวหนึ่งแต่ว่ามันมีค่าทางจิตใจคนที่รับหั้นนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าทุกคนคิดคือดรีมหรือบ่สำหรับดรีมคิดแบบนี้เนาะก็ขอมุกขอบใจหลายเด้อลุงแก้วเนาะจากรัฐฟลอริดาที่ว่าอยากช่วยเหลือที่ว่ามีน้ำใจเนาะดรีมก็บ่มีหยังตอบแทนมีแต่ว่าแต่คำว่าขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆก็ให้ดรีมมาเท่าใดขอให้ได้กลับขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเนาะอยู่ดีมีแฮงเนาะร่ำรวยมื้อหน้าเนาะพี่น้องกะดรีมก็สินำไปช่วยเหลือเขาเจ้าแน่เนาะดรีมมีแต่สิว่าอันมีแต่สิพยายามสร้างผลงานให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมต่อๆไปเนาะแล้วก็เป็นการแบบว่าดรีมอยากให้ช่องดรีมนะแบบนอกจากเออแบบในชีวิตประจำวันเฮาแล้วยังแบบยังอยากให้ช่องดรีมนะแบบว่าเป็นแบบอยากแบ่งปันสู่คนอื่นนำแหมพี่น้องบ่บ่ฮู้ว่าดรีมสิบรรยายเป็นคำเว้าใดๆเนาะแบบมีมีส่วนแบบช่วยเหลือผู้อื่นหั้นนะสำหรับอันนี้เนาะก็เดินทางมาฮอดอัน แปดหมื่นห้าเลยเนาะ แปดหมื่นห้าพัน Subscribe เนาะก็ขอบคุณขอบใจทุกคนที่เคียงข้างกันมาจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้องถ้าบ่มีทุกคนก็บ่มีดรีมในมื้อนี้เนาะขอบคุณขอบใจหลายเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องมื้อนี้นะสิไปเกี่ยวข้าวซอยนาพ่อใหญ่พวงนาปลาเลิศเนาะอันเอื้อยของแม่ใหญ่เหลืองใกล้ๆนี่ไปผูกงัวก่อนเนาะก็สิไปเพราะมันอยู่ใกล้ๆไปได้อพี่น้องเพื่อสิไปเกี่ยวข้าวซอยเนาะบรรยากาศลมหนาวแต่ลืมใส่ใส่ว่าสิใส่เสื้ออีกตัวหนึงค่ะลืมเลยเลยใส่ตัวเดียวเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิมาผูกแถวไกลๆเนาะแถวแคมบ้านเพราะว่าแถวนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วๆเนาะแต่ว่าทางนั้นท่านละแล้วยังบ่ทันฮอดยามปล่อยงัวเนาะพี่น้องยังเลี้ยงอยู่เนาะเพราะว่าเขาก็จะยังบ่ทันแล้วหมดเนาะถ้าแล้วหมดเพิ่นจึงปล่อยมาผูกแถวนี้แหละตกรับหัวครับพี่น้องเพราะว่ายังได้เลี้ยงอยู่เนาะจักหน่อยอีกประมาณครึ่งเดือนก็ได้ปล่อยละสบายแหละสตรีมแต่อีโตแห้งเลยพี่น้องจักงูเห่าเป่าตาจักบ่ค่อยอยากเห็นหุ่ง กินเด้อเล่มกินเด้อบัดนี้น้องพุ่นพญายสตรีมนำหนาผ้าทาง ตีตัวเพิ่นพี่น้องเพิ่นอันนั้น เพิ่นตาเนี่ยบ่อยากเห็นหง
เกี่ยวผู้เดียวเนี่ย
เนี่ยกินเกี่ยวขาวอยู่ เนี่ยกินเกี่ยวขาวไปเกี่ยวขาวซอยลุงโพ่ก่อน ไปสับพี่พวง ของลุงโพ่อันเด้ มีเรื่องไปแล้ว เด้ไก่ๆนี่เที่ยงกับอันหน้าพวงเด้วางที่ดีมาดำพี่น้องวางกกอัน ค่าเดียวนะโอ้ท้องฟ้ามานี่นะ โปร่งใสมีลม มีแดด มักทั่วเพียกว่าจอยมักทั่วตั้งบ่ พี่น้องมักทั่วปีเนาะ น้องลุงโพ่เพิ่นปลูกห้องบ่จอย ไทยสิได้เก็บแล้วเด้นี่นะ อันเด้คนเพิ่นอันนี้โอ้ เก็บขายแล้วบ่เออเพิ่นเก็บขายได้พี่น้องถ้ากระโปรงเขาอันนี้ก็มีเนาะนี่ ถ้ากระโปรงเขาหมักทั่วนี่และตำเสียนะพี่น้องผู้ ทางนั้นเนาะ เพิ่นมาเก็บขายเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้ว หมักทั่วนี่ตำเสียพี่น้องให้เพิ่นปลูกเวิงนี่แหละ อยู่โพนนี่เนาะ หมักทั่วกลางเรือบางคนก็เอิ้นว่าหมักทั่วปีเนาะ บ่ได้ใช้ข้างพี่น้องหมักทั่วนี่นะ โอ้ เพราะว่ามันอันมันเป็นฟักที่สั่นนี่พี่น้อง มันเป็นพุ่ม มันบ่แม่นเป็นยาวๆเนาะพักมัน แยกไปเรื่อย นี่ นี่ ถั่ว
แม่มันหางกุด
ซื้อไว้ได้ก่อนซื้อโซกดีไปนะ
เออ
โซกดีไหมพี่ละ
มีโตมันมันตัวเดียวในหางยาวกว่าหมู่มันอยากสบาย
นะ โซกดีมาสบายดีนะล่ะ
มันอยากยก อยากยกตีนสบายดี
โซกดีมาสบายดีก่อน
อ่ะสบายดีก่อนนะ
ซื้อนางโซกดีได้พี่น้องนะ มาบ่จอยน้องโซกดี
ออกพร้อมกัน ออกพร้อมกัน ญาติ
อะไร อ่ะมาพี่ละ
มันบ่เคยหื้อมันนะ
มาเคยเห็นนี่พี่น้องน้องโชคดีอะมาบายดีก่อน
โชคดีไป อยากสบายดีนะยังยกใส่มันหยาน
มาบายดีก่อน บายดีเอ่ยก่อนบ๊ายบาย
มันหยานนะ
ญาติพี่น้องคนบ่เคยเห็น
มันหูแล้วตำสาวมาถ่าย
ปูพี่น้องวาด ผู้บ่าวหมวกแดง งัวเห็นงัวสิบ่แลนบ่วะ พ่อใหญ่พวง หมวกแดงพี่น้อง หมวกแดงแรงฤทธิ์ <laughs> หมวกแดงแรงฤทธิ์พ่อใหญ่พวงนะ อันนี้ของบ่จอยเนาะเทียงเพิ่น เพื่อนแล้วเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง แคมบ้านเนาะเพราะมันไกลๆบ้าน นี่เขา แกเนาะอะไรเกี่ยว พูด ห้องพญาพวงน่ะสามไฮ สามไฮใหญ่ได้มันสามไฮน้อย สามไฮใหญ่นะจ๊ะ ได้เขา ไก่ ไก่ตี เอาไก่ ไก่ตี ลักไก่ก็จะตบมาพี่น้อง <laughs>
โอ้พี่น้อง น้ำสางน้ำสางเนี่ย เดี๋ยวใส่คู่ตักเอาแบบนี้เนาะ น้ำสางแบบบ้านๆเฮาบ่ได้ใส่ทอในเนาะ น้ำสาง บรรยากาศร่มๆมื้อนี้นะ ร่มร่ม ลม อันนี้ห้องห้องพญาพวงมีสามไฮใหญ่นะหนึ่ง ไฮที่สองอันนี้ ปลาเลอะเพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวเนาะเพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดหน้าข้าวปุ้น ไปขายหน้าข้าวปุ้นมัน ไปขายข้าวปุ้นขายหน้าข้าวปุ้น
เจอสมมือ
สองไม่หันแล้ว
เรียน
สาม สามไฮนั่นนะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องตอนนี้กะพ่อใหญ่พวงกำลังเกี่ยวอยู่เนาะพวง
สบายดี เอฟ ซี
<laughs> สวัสดีกำลังเกี่ยวขาวอยู่เพิ่นน่ะ พ่อใหญ่พวงกำลังเกี่ยวขาวเด้อพี่น้องเพิ่นเกี่ยวไวๆได้ ตอนหยองเพิ่นน่ะเพิ่นเกี่ยวไวเด้อพี่น้อง ตอนหยองเพิ่นเกี่ยวไวได้ ยามมาหยองอ่ะแบบว่ากะที่เสียแบบว่าสโลว์ในนิดนึงเนาะ มือทองฝาโปร่งใสอันนี้ลูกโพเนาะ พอพญาพวง อันนี้ห่วงขาวเพิ่นกันพี่น้อง มันแบบอยากเพ้อพุ้ยเกินไปเนาะไปเลยใส่
เขามันงามพ่อพี่น้องมันเขา
ห่วงมันหลบเพ้อพี่น้องเขางามโพด
มันใส่ปุ๋ยหลายมันงามแต่ใบ
มีเลือดอันแบบว่าใส่พุ้ยหลายใบมันงามสองศอกผมเป็นไซหน้าสามไห พุนอีกนะแม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องเนาะ เจ๊เกียวเป็นพรหรือเกียวเป็นไงน่ะ เกียวเป็นพรเนาะ บรรยากาศพี่น้องท้องฟ้าโปร่งใสแห้งเลย หน้าเพิ่นมีสามไฮให้ได้ไฮใหญ่นะได้ขาวจะสอลุงพ่อปีหนึ่ง เศร้าหาสอพี่น้องสามไฮนะ เศร้าหาสอบกากระตายเนาะ มันบ่เผลอ อันนี้มันเผลออู้ อู้ลมนะพี่น้อง ไม่ลมกระโดดนะ กองจนปิ้ว กองจนปิ้วพี่น้องเพราะมันลมนะนะ กระโดดแห้งเลย ลมโพดลมโพ อู้แม่ แม่นี่มันลมกระโดดแฮะ พี่ดองมาเกี่ยวขาวแล้วมันนี้เด้อ เกี่ยวขาวแล้วจ้า
มันเพ้อขาวนะ
เขาเพ้อพวกพี่น้องเขางามเกิน เขางามเกินพี่น้อง
เอาออกในเด้อใบมันก็
เดี๋ยวยันมารับปันอ่ะ รับปันเอา
พ้นเอาบ่อยพวก
ตั้งอยู่อ่ะ
ล้างพ่อมาทำบ่ายแล้ว
จะสิปันก็คุยเอาหรือว่าเครื่องเครื่องปันไง พี่น้องใบมันหลายๆนะ
หน้าเพิ่นไก่มันย่างให้พี่น้องอันเดียวมันย่างนั่นเดียว โอ้ หน้าเพิ่นไก่หนทางอีกแถมไก่บ้าน
มาเด้อพี่น้องว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอย
สิขา
สู่เป็ดกิน สิคะสิต้มให้ไก่กิน เพราะเป็นผู้สาวเถอะพ่วงกับมาซอยเด้อ
อืม
ไปยังพ่วงเอิ้นผู้สาวมาซอยนะ
โสดแล้วเพิ่นว่า
โสดแล้วหมอพ่วง โสดได้เลย แล้วนางไหจ้ะ นางไหน้ำเขาจ้ะ โสดสามปี โสดใส่ข้าวดาวอ่ะ ว่ายังพ่วงโสดใส่ข้าวดาวอ่ะพี่น้อง โสดถามปีเพิ่นว่า
ยังอีกปีอันเดือนหนึ่งบ่
เออ
ยังอีกจักบ่เดือน
เดือนฝ่าย
ฮอดปีใหม่
ปีใหม่สากลเดือนฝ่าย อีกเดือนฝ่าย แต่ว่ามันก็เกี่ยวง่ายอยู่เลยแหละใช่ไหม อยากจะฝ่ายไปขึ้นหน้าค่ะ พี่น้องหลังจากเกี่ยวในมุมนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เขามา อันนี้เนาะ ส่วนนี้ต่อแล้วก็เหลืออีกให้หนึ่งให้นั่น ลมๆนะพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ จักสิได้ยินเสียงหรือสิได้ยินเสียงลมเนาะ เป็นตัวเลขนะ ให้นี่สิเรียกแล้วเนาะ
ไอ้นี่สิเละเลยเนาะ
เกี่ยวข้าวเด้อเกี่ยวข้าวเด้อเกี่ยวข้าวเด้อ
สิเรียกแล้วพี่น้องให้ ให้นี่สิเรียกแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาซอยเกี่ยวข้าวเด้อ
เออ
สิเรียกแล้วให้นี่แล้ว
ลาเอามาสติมานำนะ เรียกเมื่อเต้
เรียกแล้วเนาะให้นี่นะพี่น้อง
เรียกเมื่อนำยิงไป
โอ้ก็อยากเมื่อ
เนี่ยเนี่ยมัน
เนี่ยเลยยี่สิบเก้า พี่น้องอันแถวนี้นะห่วงงามอยู่ใครกว่าแถวนั้น แถวนั้นนะห่วงบ่อยากงามเลย แถวนี้ยังยังอยากมีหนัง มันมีมีแมงมันอยู่ อยากทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยว ยังมันพี่น้องแมงมัน
ได้ได้อิงเอากระปูมา
แมงมันนะแมงมัน แมงมัน เมื่อกี้พี่น้องเบิ่งนี่ เดี๋ยวพี่น้อง แมงมันนะมันมีมันมีอันนี้สีแบบคล้ายๆอันเฟืองมันแก่เลยกะมีสีเขียวสีเหลืองเนาะมีหลายสีแมงมัน บ้านพี่น้องนะสิเอิ้นแมงมันหรือว่าแมงอิหยังก็ ตักแตนบ่ เด เดไม่เรื่องเกียร์สีแหล่เลยเนาะให้นี่เนาะ เดแมงมันนะ ให้แม่อิงจับใส่กระตุกเนาะเนี่ย จับใส่ละจับใส่ตุกด้วยนี่จับใส่นี่เด้อเอากระจับใส่กระตุกนี่เนาะ จับใส่จับใส่ละ จับใส่ไว้นี่ เอ๊ะเออจับใส่ เด้จับใส่ เด้จับใส่ไปเฮ้ยลายเนาะ ตบมือตบมือตบมือเลยกว่าดีใจ ตบมือกว่า
ยิงตัวมือยิง
ตบมืออีกตบมือ ตบมือไว้
ยิง
ตบมือไว้ตบมือตบมือ ตบมือตบมือแมงมันพี่น้องขัวกินแซ่บๆนะ อยู่ในกกขาวเนี่ยปิดไว้ปิดไว้ไปนี่อ่ะปิดไว้ เออปิดไว้ นี่ตบมือตบมือไปเนี่ย
ยิง
ตบมือไปเอ๊ะเรียกบุญละเรียกกล่องบิตบมือขอขอบใจก่อนเย้
ยิงพี่
เย้ ตบมือจังเลย ใจร้ายนะเย้
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซี
คนยิ่งหาย เอฟ ซี บ้าง เย้ เดี๋ยวเอาจริงจริงคนนั้นก่อน ใจร้ายนะ โอกาสจับเลย อาโซ่หาย เอฟ ซี บ้างนะอาโซ่หายพวงบ้างพวงโซ่ดูจับโซ่ปวด ปวดจับโซ่ปวด เด้อตบมือตบมือ
สู้ยิง
ตบมือเย้ อันนี้น้องพี่น้องบัดนี้นะเรือไฮสุดท้ายบัดนี้ สองไฮเกี่ยวแล้วแล้ว เรือไฮสุดท้ายท้ายสุดเลยเด้อ โอ้พี่น้องมีมาล่มกระโดดแท้ไฮสุดท้ายเลยเนาะบัดนี้เนาะกำลังเกี่ยวเนาะ
ป่า ไปย่างท้องขีมาใส่
ไฮสุดท้ายพี่น้องเอ้ยผูกพญาพวงให้เกี่ยวไหวได้ไฮนี่นะ ผลไหวได้พี่น้องเพราะว่าเขาไฮนี่มันบาง ผู้บ่าวหมวกแดงเพื่อสนใจก็ติดต่อมาได้นะพี่น้อง ลูกป่าดีเองลูกไส้เดียวได้ลูกไส้กกลูกไส้หลา ลูกไส้เดียวกันเลย
ใช่เดียวหน้าเข้มบ้านนะ
หน้ากับเข้มหวานอีกเด้อพี่น้องเด้อ มุ่นโฮมได้นะ มุ่นโฮมได้อพี่น้อง มุนโฮมมุนโฮม พี่น้องตอนนี้กะสิพากันขึ้นเมื่อเนาะเพราะว่ามันสิบเอ็ดโมงแล้ว มากินข้าวอยู่เฮือนเด้ออันนี้ ให้นี่ก็เกี่ยวได้ นี่เนาะ เกี่ยวมาฮอดนี่ นี่เนาะพี่น้องประมาณนี้เลย ไปพวงกับสิเมื่อแล้วเนาะ มีเรื่องมาตั้งน้ำให้งัวถาแล้วเมื่อก่อนแล้วเด้อพี่น้องพี่น้องตอนนี้ดีมกะสิมาหากินข้าวกินน้ำกันเนาะสำหรับมื้อนี้พี่น้องบรรยากาศร่มๆเนาะเกี่ยวข้าวใส่พญาพวง ขอมุกขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ดีมตลอดมาเนาะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ เอฟ ซี ทาง ฟลอริดา USA เนาะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดี